สวัสดีครับ เครื่องรับธนบัตรนะครับ NK77 นะครับ ของพี่ที่อำเภอพรรณานะครับ มาจากสกลนะครับ ตัวหนึ่งกำลังอัพอยู่นะครับ ตัวหนึ่งอัพเสร็จแล้วนะครับ เทสแบงค์ให้นะครับ มีแบงค์เก่าให้ด้วยนะครับ ก็จะมีประมาณ 20-30 แบงค์นะพี่ ส่งของที่แตกง่ายนะครับ ควรที่จะส่งอย่างเคอรี่หรือไปรษณีย์นะครับ ของแฟลชนี่ต้องแพ็คดีๆนะครับ ของแฟลชส่งมาครับ หน้ากากแตกสองเลยนะครับ ก็เรียบร้อยดีนะครับ ผ่านไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวตัวที่สองเดี๋ยวเทสให้นะครับ ก็ต่อตัวที่สองเลยนะครับ ข้างๆก็มีลูกค้าจากสุราษฎร์นะครับ ส่ง TP77 มาอัพด้วยวันนี้นะครับ วันนี้อยู่บ้านนะครับ ปกติจะไปอัพอยู่บ้านพักนะครับผม อุปกรณ์ก็ที่ไหนก็อัพได้นะครับ ขอเพียงแต่มีไฟฟ้านะครับ จริงๆเราก็มีอะแดปเตอร์ power supply ที่จะอัพในรถก็ได้อยู่นะครับผม นะครับ เทสให้ 20-30 แบงค์นะครับ ก็ยังกิน 100% อยู่นะครับ ใครอยากได้ NK77 ฝาเหลืองมือสองนะครับ สภาพนางฟ้าก็แจ้งมาได้นะครับผม ราคามิตรภาพครับผม ก็เรียบร้อยทั้งสองตัวนะครับ ลูกค้าจากพรรณานิคมสกลนครนะครับผม ขอบคุณมากครับ